บ่ายโมงยี่สิบ เรามาถึง แพไฮคลาสเรียบร้อยนะครับ แต่งสวยเลย บรรยากาศ บริเวณรอบๆก็จะมีทุ่งนาเป็นทุ่งนา โอ้มีวัวมีควายอยู่นู้นนะ แพไฮคลาส ป้ายสวยเลย เปิดทุกวันนะครับ สิบโมงถึงสองทุ่ม
แม่มันก็ไหล แม่มันไหล
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย นู่นแพอยู่นู่น
เขาบอกชื่อตอนนี้ก่อน
อ้าวเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้แต่งร้านสวย
สองคนครับ
นั่งก่อนใช่ไหมครับ
เราลงแพสิ
เออ อ๋อแพก็มี เฮ้ย นี่ จัด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอียงไว้ เอียงไว้ โอ้ย โอ้มันยวบยาบยวบยาบเลยนะ
ตื่นหนึ่งนะ
เออ เฮ้ย
มีอะไรแนะนำบ้างครับอาหาร
เออ เมื่อกี้มันมีอะไรบ้างอะ เดี๋ยวอาหารแนะนำอ่ะ นี่ไง
ยำสี่สาวสั่งไปแล้วไง
ยำสี่สาว
อะไรปักคังอะไรสั่งเลย
เออ ผัดชา ผัดชา ผัดชาปลาคัง เอ่อ อะไรเผ็ดเผ็ดมันกินอะไรวะ
ต้มยำใช่ไหม
ผัดชาปลาคัง ผัดเผ็ดอะไรอ่ะ เด็ดๆอ่ะ เฮ้ย เสร็จน้ำพริกอ่องไหม น้ำพริกอ่องไหม
สั่งเลยกินให้หมดเลยกลัว
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องนี่มีทั้งผักสดหรือผักลวกครับ
ลวกหรือสด
ฮะ
ลวกหรือสด
เอาเอารวมกันก็ได้ครับรวมกันได้ไหม
อารมณ์ไม่ได้
เอาเหรอเอาผักสดก็ได้ครับ
ต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง มีมีกี่อย่างแล้วน้อง
เดี๋ยวนะ มียำสี่สาวผัดฉ่าปลาคังน้ำพริกอ่องแคบหมูผักสดนะครับ
อะไรอะ
แค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาสั่งเพิ่มเอาข้าวเอาข้าวโถก็ได้ครับ
อะไรไหมอ่าแค่นี้ก่อน
หิว
ข้าว
น้ำเปล่า
เดี๋ยวน้ำเปล่าอยู่ด้านนี้นะ
อ๋อ
อืม นี่ เป็นยังไง
นานเลย ก็ยังชั่ว
กูรู้ว่ากูรู้ว่ามันอยู่ในแม่น้ำ
เออ
มีมีเชือกนี่เขาหมายหมายถึงยังไงวะ อ๋อดึงไปทางนู้นก็ได้
ดึง สาว
ไม่ได้
ปลด ปลดปลดแล้วก็สาวไป
อ่ะ หลงวิวนี่หลงวิวลำปาง นี่หลงวิว นี่ครับบรรยากาศก็ เป็นบ่อ นะ มีบ่อน้ำแค่นี้มันก็
อืม
นะพอพอมันมีอะไรที่มันน้ำน้ำแล้วมันสบายไปหมด
เย็นสบาย
นะ อืม
นี่ถ้าฝนตกดีกว่านี้อีกนะ
โอ้โห
นะ
เหมาะเลย
แจ่มเลย
เหมาะขนาดเหมาะขนาด
ยืดขานะปวดขา
ยำสี่สาวใช่ไหม
ใช่ หนึ่งสาวสองสาวสามสาวสี่สาว
สิทธิ์ อ๋อสี่สาว
อะไรยัง
เอาขาวๆกันนี่
หืม
เอาขาวๆกัน
ขอชิมน้ำก่อน
อ่าจิ้มนะ
อืม ไม่ได้มันคือ
ยังไง
คือยำ
โอ้โหนบตับนมหน้ามาแล้วโอ้มาเร็วเหมือนกันเว้ย อืมมาเร็วอันนี้ผัดชา ผัดชาปลาคัง อืม อันนี้ผัดชาปลาคัง
อืม
เป็นไงเป็นไง
ก็ติดหวานไปหน่อย
ติดหวานไปหน่อยอืม
ดูผัก เกี่ยว
ผัดชาดิผัดชาดิ ทำไมเร็วจังเร็วมากเลยนะเนี่ย แต่หอมนะผัดฉ่าเนี่ย
อืมแต่มัน
อืม หอม กลิ่นหอมมานี่เลย เป็นไง
มันเลี่ยนๆแบบ น้ำมันมันเยอะ
น้ำมันมันเยอะ
อืม
รสชาติอ่ะ
ไม่ได้
ได้ได้ อืม
ข้าวเลย
โอ้ ยำอะไรนะ
น้ำมันข้นๆยังไงไม่รู้
เออ เหมือนวุ้นๆเลยนะ
เออเป็นเมือกๆอ่ะ
เออ ยำสี่สหาย เฮ้ย
สาวสี่สาว
สี่สาว ยำสี่สาว
สาวที่หนึ่งไข่เยี่ยวม้า
อืม
สาวที่สองหมูยอ สาวที่สามหมึก
อืม
สาวที่สี่กุ้ง
อืม อืม ก็ ออกหวานหวาน
มันจะออกหวานมันจะออกหวานเปรี้ยวๆแต่หวานมันเหมือนแบบหวานเยอะนิดหน่อย
เปรี้ยวๆ อืม
แล้วแต่คนชอบ
ก็ก็ ก็อร่อยนะ
ได้ น้ำมันจะแบบ
อืม
ข้นๆเป็นเมือก
อืม อืม
ๆไม่รู้ว่าเป็นเนื่องจากอะไร
นี่ผัดฉ่า ผัดฉ่าปลาคัง อืม ผัดฉ่าปลาคัง พอได้ พริกอ่อง ติดลองดิ
อืม
ลองนะพริกอ่องเนี่ย อืม ครับหมู ลองนะลองนะพริกอ่องเนี่ยเป็น แคบหมูด้วย แต่แคบหมูอร่อย หอมเลยอะ งาน คำโตโต อือหือคำโตโต โอะโอะ กวบกรับกวบกรับเลย <chuckles> หวานแน่เลย
ไม่หวานแต่ ไม่ได้กินนานแล้วไงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่ารสชาติมันประมาณไหน
เหรอ เหรอเออว่ะ
อืมแต่ไม่เผ็ดไม่อะไร
เหรอ
อืม มันต้องลองชิมแบบ
เดี๋ยวลอง
เปล่าๆอ่ะ
เออลองมาเปล่าดิ
อืม
นะ
ยังร้อนๆอยู่
นะ
อืมร้อน
อ้าวไอ้นี่ร้อนสิตั้งงั้น ร้อนพอมาอุ่นดิ
เออ
อืม
ได้นะได้
ก็ อ่า แคบหมูร้อน อืม น้ำพริกอ่อง เรามาถึงเหนือแล้ว อืม นะ
เขามีตะข่ายด้วยนั่งบนตะข่ายด้วย
เออ มันจะหล่น
ไม่ร้อน
ตะบูม <laughs> นี่สั่ง หมูกรอบ ผัดพริกเกลือ เมนูนั้นอ่า อะไรวะ
ปีกไก่ ทอดเกลือ
ทอดเกลือ ไม่ใช่นะ
อืมมันเหนียวแข็งแข็ง
อืม
<coughs> เหนียวเลย
เค็มไหม
อ๋อ
โอ้ใจอยากลองอันนี้ หมูกรอบผัดพริกเกลือ
เป็นไง <coughs>
อืม
อืม ไง
พอได้ ไม่นะ
ร้อน
เฮ้ยร้อนเหรอจริงอะ
ร้อน ร้อน อุ่นไม่ร้อนยังไง ไม่ทอดใหม่ เล็ก ใหญ่
จอดดูวะ ใหญ่ชอบใหญ่เหรอได้ก็จัดได้ โอ้โหไอ้นี่กระติกน้ำแข็ง ใหญ่
ฝาก็ไม่มีแล้วแม่งละลายหมดแล้วเนี่ย
เออ แน่นอนเลย กูว่ากะกะหมดกลมเลยมัน เออ นี่จะทุ่มแล้วเหรอ เฮ้ย
ใช่ทำไมมันสว่างวะ
หกโมงสี่สิบห้า
ทำไมมันสว่างวะ
จะทุ่มมึงแล้วทำไมสวายวะ เฮ้ยจริงอะ
นี่นี่ถ้าเปิดกระจกลงสว่างกว่านี้อีกนะนี่มันมืดมาฟิล์มด้วยเนี่ย
ฝั่งไหนพี่
นี่เสียงฝั่งนู้น
เฮ้ย
เออแปลกสว่างว่ะ
อีกสิบห้านาทีจะหนึ่งทุ่มนะครับ ดูดูดู
เปิดกระจกด้วย
เฮ้ยบ้าเปล่าเนี่ย
เปิดกระจกด้วยสว่างกว่านั้นอีก
เนี่ย เฮ้ยสิทธิ์ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ของกูก็สิบแปดสี่ห้า
ถูกปะ
ใช่
นี่ แปดสี่ห้า